ค่ะคุณพึ่งนภาคะ1 ชั่วโมงหลังองค์ประชุมรัฐสภาครบนั้นก็ต้องใช้เวลาไปกับการถกเถียงกรณีการเสนอยติด่วนให้ทบทวนการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่นะคะแต่ที่สุดแล้วค่ะประธานรัฐสภาก็ชิงใช้อำนาจเลื่อนการประชุมและปิดประชุมไปท่ามกลางบรรยากาศที่วุ่นวายพอสมควรค่ะ ยติด่วนของนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เสนอให้มีการทบทวนมติรัฐสภาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมกรณีรัฐสภามีมติใช้ข้อบังคับรัฐสภาข้อที่ 151 ตีความข้อบังคับที่ 41 ไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซ้ำในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2ทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภาพยายามคัดค้านว่าไม่สามารถเสนอได้เนื่องจากเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญหากเดินหน้าต่อไปจะติดขัดกับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเพราะคำวินิจฉัยของศาลนั้นผูกพันกับทุกองค์กรจึงขอให้รอคำวินิจฉัยก่อนแต่นายรังสิมันต์โรมยืนยันดำเนินการถูกต้องตามข้อบังคับที่ต้องมีการลงมติค่ะทำให้นายสมชายแสวงการสวเสนออีกยติขึ้นมาชนเพราะไม่เห็นด้วยกับยติของนายรังสิมันต์โรมจากนั้นสมาชิกนะคะก็สลับกันลุกขึ้นอภิปรายบรรยากาศวุ่นวายพอสมควรและมีการโต้เถียงหยิบยกข้อบังคับขึ้นมากล่าวอ้างทั้งที่มีส่วนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะแต่ในที่สุดแล้วประธานรัฐสภาก็ได้ใช้อำนาจสั่งเลื่อนการประชุมและปิดการประชุมทันทีทำให้สมาชิกหลายคนประหลาดใจหรืองงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้วันนี้ไม่สามารถพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 272 ปิดสวิตช์สวตามที่บรรจุไว้ในระเบียบวาระเรื่องด่วนที่ 2 ได้นะคะ หลังการประชุมค่ะสสพรรคก้าวไกลเขาก็ยกทีมมาแถลงข่าวย้ำว่าการดำเนินการเสนอยติถูกต้องตามข้อบังคับยืนยันไม่ได้ประวิงเวลานะคะเป็นการเสนอให้ทบทวนมติวันที่ 19 กรกฎาคมไม่ใช่การเสนอยติซ้ำหรือว่าลงมติใหม่และเห็นว่าประธานรัฐสภานั้นควรเปิดให้ลงมติแทนชิงเลื่อนและปิดการประชุมไปเพราะสภาอาจจะถูกมองว่าไม่สง่างามได้พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเสียงสวอาจไม่มากพอจึงไม่นำไปสู่การลงมติและเป็นที่น่าเสียดายที่ต้องเลื่อนพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ซึ่งการเสนอดังกล่าวนั้นพรรคก้าวไกลยืนยันว่าไม่ได้ทำเพื่อพรรคก้าวไกลเองนะคะแต่ทุกพรรคที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะได้รับผลพลอยได้จากการเสนอแก้ไขในครั้งนี้ค่ะ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลยืนยันนะคะว่าในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปก็จะมีการเสนอยติด่วนให้ทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งส่วนการเสนอยติในวันนี้นั้นถือว่าไม่ได้มีการลงมติและยติยังคงอยู่นะคะเป็นเพียงการเลื่อนไปเท่านั้นค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณดาวีค่ะ